สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอนิ่มนะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากติดตามใน YouTube นะคะเนาะแล้วก็ฝากติดตามใน TikTok ค่ะ แล้วก็ในเพจ Facebook ด้วยนะคะ สิ่งที่หมอบอกในวันนี้เนาะจะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ การดูดวงเหมือนที่หมอบอกค่ะ จะเป็นในเรื่องการงานการเงินชีวิตครอบครัวนะคะ คนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ด้านสุขภาพโชคลาภว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกกล่าวอะไรหรือเตือนอะไรกับคุณนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่อธิษฐานจิตให้นิ่งนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ เดี๋ยวขอหมอนิ่มอนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ เพื่อดวงของคุณในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ค่อนข้างค่อนข้างจะสวยเลยนะคะว่าบอกว่าโดดเด่นเลยอะช่วงชีวิตนะคะในเรื่องการงานขาขึ้นดีมากเลยในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะคนถ้าเกิดทำงานข้าราชการเนี่ยมีโอกาสได้ติดยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นโอกาสเป็นไปได้สูงถ้าทำงานเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรนะตัวบทกฎหมายทุกอย่างคงจะมีชื่อเสียงนะคะในไพ่ขึ้นมาหรือได้มีได้มีอำนาจนะได้ออกคำสั่งในการช่วยเหลือนะคะคนที่เขาเรียกอะไรตกทุกข์ได้ยากคุณมีโอกาสจะชัดเจนหรือว่ามีการสั่งการบอกกล่าวในการทำงานคุณจะมีเขาเรียกอะไรปากเป็นผู้นำนะคะผู้นำที่ดีค่อนข้างจะชัดเจนในด้านการทำงานเพราะดวงคุณค่อนข้างจะโดดเด่นเดือนนี้มีศักยภาพในการทำงานสูงนะคะทำงานเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการเนี่ยเป็นหลักในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะมีการกำหนดหรือกฎกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแผนงานในการทำงานจะดีมากขึ้นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีเนาะในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานในด้านของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีมากในเดือนนี้บอกว่าเด่นเลยนะคะเด่นมากๆคือดวงขึ้นขาขึ้นจริงๆค่ะทำอะไรที่ว่าแต่มันต้องเหนื่อยหน่อยที่หมอบอกค่ะเหนื่อยก่อนแต่มันจะคุ้มมากคุ้มค่ากับการที่เราเหนื่อยแล้วเราวิ่งเต้นในการทำงานของเราคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จสูงนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกคืองานทุกประเภทเลยในในไพ่ขึ้นมาเนี่ยโดดเด่นหมดทุกอย่างเพราะว่า แต่อย่างเดียวที่หมอจะเตือนก็คือทำอะไรให้ใจเย็นมีสติมากขึ้นแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะอุปถัมภ์เรามากขึ้นในคำพูดคำจาคุณจะเป็นคนที่พูดจาสละสลวยนะคะมีเหตุมีผลหรือพูดพูดใช้คำพูดที่ถูกต้องที่ชัดเจนนะคะมันเลยทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังได้สิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะเด่นชัดแล้วว่าคนเข้าขอความช่วยเหลือหรือเราเข้าขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะเรื่องการงานไม่มีปัญหาอะไรเลยที่หมอจะบอกนะคะอ่ะมาดูในด้านของ คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ งดจู้จี้จุกจิกจับผิดคู่รักครอบครัวหรือบางครั้งบางการที่แบบเขาจะต้องมีการสังสรรค์ปาร์ตี้บ้างก็อย่าไปจับผิดเขามากเกินไปจนเราจะเป็นทุกข์นะคะถ้าเกิดทำอะไรทำให้ดีอยู่ในพื้นพื้นฐานของการเป็นสามีภรรยาหรือครอบครัวกันเนาะมันจะได้ไม่มีมีปากมีเสียงกันตามมาสิ่งที่หมอบอกนะคะ งดตรงนี้นะคะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ถ้าเกิดว่าเขาทำงานมาได้ก็ให้เงินทองเราช่วยเหลือ support ทุกอย่างเนี่ยช่วยปฏิบัติพัดวีสามีหรือสามีปฏิบัติพัดมีพัดพัดวีภรรยาก็ได้นะคะถ้าเกิดเขาเหนื่อยงานมาหาน้ำเย็นให้เขาทานนวดเบาๆผ่อนคลายบ้างนะคะหรือว่ามีโอกาส relax อยู่ด้วยกันทั้งคู่นะคะมันจะเป็นการเติมความรักที่ดีความอบอุ่นที่หมอบอกนะคะเดือนนี้เนาะถ้าเกิดเรามีโอกาสใครอยากจะปล่อยมีบุตรธิดามีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าเหมือนว่ามันมีอิทธิพลในเรื่องของพลังงานในด้านของการ การทำปฏิสนธิในการที่อยากมีลูกเนาะสิ่งที่หมอบอกแบบนี้ดีกว่าค่ะแล้วมาดูในด้านของคนที่มีโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณจะโอกาสเล็งเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วว่าคุณรู้สึกว่าอาจจะถูกชะตาหรือใช่ขึ้นมาก็ได้จากพูดคุยกันมาสักพักระยะหนึ่งจากที่ความไม่ชัวร์ของเราด้วยหรือตัวเขาไม่ชัวร์ด้วยแต่ตอนนี้เริ่มเกณฑ์เป็นไปได้เริ่มสงบนิ่งมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นหรือว่าศึกษาหาความรู้กันในด้านของอ่า จิตนิสัยใจคอที่หมอบอกนะคะจะเจอคนดีนะในไพ่ขึ้นมาแต่ทำอะไรตั้งใจเย็นอย่าใจร้อนวี่เอ่อวู่วามผีผามห้ามอารมณ์ร้อนใจร้อนบางครั้งต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ที่หมอบอกสำหรับคนที่ชอบงอนหรือไม่พอใจนะคะมาดูสำหรับ คนที่โสดสนิทเนี่ยถามว่าตอนนี้คุณเป็นช่วงที่น่าเกรงขามนะคะใครก็อยากเข้าหาเพราะว่าอาจจะมีอิทธิพลอำนาจในด้านของพูดจาแล้วคนรักคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูถ้าบางคนไปทำสายสาริกาหรือว่าไปลงครูบาอาจารย์มาณหน้าทองมาในเดือนนี้จะมีโอกาสโดดเด่นนะคะคำพูดคำจาในเรื่องการทำงานอย่างเดียวไม่พอเรื่องความรักด้วยที่หมอบอกค่อนข้างจะดีเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะหมอมองแล้วคุณเป็นคนที่มูมากแล้วครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเนาะในไพ่ขึ้นมาลักษณะรู้จักว่าอยู่ในศีลในธรรมพูดง่ายๆมันอาจจะเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคุณก็ได้ในเดือนนี้โอกาสประสบความสำเร็จสูงมีคนเมตตาไปที่ไหนคนนับหน้าถือตาสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสจะเจอคู่ที่มันดีเข้ามาด้วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสถ้าเกิดไม่เปิดโอกาสก็เก็บเงินสวยๆหล่อๆนะคะอยู่แบบมีเงินมีทองก็คุ้มนะที่หมอบอกค่ะเลือกการตัดสินใจเอาแต่ถ้าคนเรามันมีชะตามีคู่ชีวิตคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้นในสิ่งที่หมอบอกนะคะอ่ะมาดูในด้านของ โชคลาภนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระภูมิเจ้าที่นะคะให้โชคให้ลาภนะคะหรือว่าใครที่เอ่อบอกกล่าวเกี่ยวกับอ่า จะบอกว่าไงเดียคะองค์พญาครุฑก็ได้นะคะ ใครที่ที่อยู่เกี่ยวกับพญาครุฑหรือนะคะ หรือว่าพระอาทิตย์ในการไหว้บอกกล่าวขอพรนะคะ คือด้านของเทพที่คุณปฏิบัติอยู่เนี่ยดีแล้วที่หมอบอกนะคะทำอะไรคิดกำหนดด้วยตัวเองความรู้สึกและทุกอย่างจะดีเงินทองโชคลาภจะเข้ามาด้วยความขยันหมั่นเพียรการแสวงหาเสาะแสวงหาในการทำงานความขยันด้วยความอดทนหรืออยากสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองทำงานพิเศษได้เลยในช่วงนี้ที่หมอบอกค่ะคุ้มแน่นอน มันอาจจะเหนื่อยบ้างแต่เราได้มาในสิ่งผลตอบรับมาการเงินการงานจะดีนะคะ เพราะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคนที่เมตตาคุณเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของ สุขภาพเนาะสิ่งที่หมอจะเตือนก็คือในด้านสุขภาพนะคะ ระวังการปวดข้อเข่านะคะ ต้นคอนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งสันหลังเนาะสามอย่างที่หมอจะเตือนในด้านนี้ระวังไว้นิดนึงนะคะ บางทีการออกกำลังกายมากหักโหมเกินไปกล้ามเนื้อจะอาจจะอักเสบได้อีกอย่างหนึ่งที่หมอจะเตือนนะคะ สิ่งที่หมอห่วงก็ประมาณแค่นี้แต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะทุกอย่างมันดีหมดเลยสิ่งที่หมอบอกมันเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของชีวิตเรามันกำลังจะปรับเปลี่ยนสลับจากสิ่งไม่ดีจากร้ายกลายเป็นดีนะคะจากที่เราหนักๆมันจะทุเลาลงและอะไรมันจะดีขึ้นทุกอย่างเป็นการกำหนดด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะเจอคนที่มีอำนาจวาสนาคนที่พร้อมจะช่วยเหลือหรืออุดหนุนคุณสนับสนุนในทุกด้านที่คุณทำนะคะคำว่าอุดหนุนก็หมายถึงว่าเขาช่วย support ช่วยเหลือ หรือว่าทำธุรกิจอะไรร่วมกันเนี่ยเขามีการ support เราที่หมอบอกนะคะ ลักษณะประมาณนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกไม่มีอะไรน่าห่วง เปลี่ยนน้ำนะคะหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูท่านอย่าให้หยากไย่ขึ้นนะที่หมอบอกค่ะการเงินจะได้ราบรื่น และมันท่านจะได้บอกโชคบอกลาภเราได้สมปรารถนาใครที่มีองค์พญานาคบูชาอยู่แล้วด้วยนะคะเนี่ยที่หมอบอกบางคนอาจจะเกี่ยวกับครุฑด้วยนะคะกินรีกินราโนราได้หมดที่หมอบอกหรือครูบาอาจารย์ของเราตำรับของเราต้นตำรับของปู่ย่าตายายก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เทพที่ประจำสังขารเราตั้งแต่เด็กๆจนโตเนี่ยที่หมอบอกหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่เราเคารพนับถืออยู่แล้วเราอาจจะมีรุ่นสู่รุ่นในการไหว้ครูวิธีทำพิธีไหว้ครูอัญเชิญต่างๆเนี่ยคุณสามารถไปร่วมพิธีได้และความโชคดีจะบังเกิดกับตัวคุณคุณคิดหวังยิ่งสิ่งใดก็สมปรารถนาแต่ขอให้ปฏิบัตินั่ง มันนั่งสมาธิให้ท่าน บริกรรมสมาทานให้ท่านนะคะแล้วหรือว่าเขาเรียกอะไรนะการ แผ่ทานบารมีบารมีกุศลให้ท่านเนี่ยดวงคุณจะหนุนนำดีขึ้นที่หมอบอกนะคะ หมอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ